สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา วันนี้จะมาเล่าเรื่องประกันสังคมมาตราสี่สิบ จากที่ไปอ่านแล้วก็ลองศึกษาดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง ประโยชน์ที่เราจะได้รับเป็นยังไงอะไรบ้างเนาะ สำหรับคนที่สนใจอยากที่จะสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบ แต่ยังไม่รู้รายละเอียด แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปศึกษา ไม่มีเวลาที่จะไปค้นหา ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคนที่อยากที่จะสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะสมัครดีไหม หรือจะทำยังไง ทำแบบไหน ดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวยายมาจะมาเล่าให้ฟังเนาะ จะมาเล่าสู่กันฟังว่า มีอะไรบ้าง มีประโยชน์อะไรบ้าง ให้เรามาคิดพิจารณาสำหรับตัวบุคคลเนาะ บางคนก็อาจจะ คิดว่าตัวเอง ทำตรงนี้อาจจะดีกว่าที่ไม่มีก็ได้ เผื่อมีใครสนใจอยากจะ สมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบ ก็มาฟังฟังไว้ก่อนก็ได้ แล้วไปอ่านดูไปศึกษาดู หรือจะไปถามพนักงานที่ประกันสังคมดูก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง แต่คลิปนี้ก็คือจะมาเล่าคร่าวๆ รายละเอียดคร่าวๆที่พอที่จะหามาเล่าสู่กันฟังได้เนาะ ว่าประกันสังคมมาตราสี่สิบ มีระเบียบแบบแผนอะไรบ้าง ประกันสังคมมาตราสี่สิบ และผลประโยชน์การคุ้มครองมีอะไรบ้าง ล่าสุดนี้ประกันสังคมมาตราสี่สิบ ขยายอายุคนที่จะสมัครมาตราสี่สิบ ได้ถึงอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว แต่ก่อนถึงอายุ หกสิบ แต่ตอนนี้ถึงอายุ หกสิบห้า ปี จากอายุเริ่มต้นตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ถึงอายุ หกสิบห้า ปี ผู้ที่จะสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบ ได้ก็เป็นคนที่ทำงานอิสระ เป็นพ่อค้าแม่ขาย เป็นเกษตรกร คนขับวินมอเตอร์ไซค์ คือเป็นบุคคลที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมที่มีนายจ้างมาก่อน คนประเภทนี้จะทำประกันสังคมมาตราสี่สิบ ได้ สามารถสมัครได้ เราไปดูกันว่าคนที่จะสมัครประกันสังคมมาตราสี่สิบ ได้ ต้องเป็นคนประเภทไหน จุดมุ่งหมายของประกันสังคมมาตราสี่สิบ คือ การขยายระบบประกันสังคมให้ควบคุมแรงงานนอกระบบ รวมถึงผู้ประกอบอาชีพอิสระ เช่นพ่อค้าแม่ค้า เกษตรกร หรือพนักงานอิสระทั่วไป ได้มีหลักประกันชีวิต ส่วนค่ารักษาพยาบาลนั้นให้ใช้บัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค นั่นก็คือประกันสังคมมาตราสี่สิบ จะไม่คุ้มครองการรักษาพยาบาล ส่วนประกันสังคมมาตราสี่สิบ ก็จะจ่ายในกรณีอื่น เราไปดูกันว่า คนที่มีสิทธิ์ที่จะทำประกันสังคมมาตราสี่สิบมีคนประเภทไหนบ้าง หนึ่ง ต้องมีสัญชาติไทย สอง เป็นชนกลุ่มน้อยที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยมีมติครม.ผ่อนผันให้อาศัยอยู่ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราวหรือกรณีพิเศษที่มีบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย โดยเลขบัตรประจำตัวหลักแรกเป็นเลขหกและเลขเจ็ด สาม เป็นบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยที่ได้รับการผ่อนผันให้อยู่ในประเทศไทยได้เป็นการชั่วคราวเพื่อรอการส่งกลับ ที่มีบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย โดยเลขหลักประจำตัวหลักแรกเป็นเลขศูนย์ไม่รวมถึงกรณีที่มีบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยยกเว้นผู้ที่มีเลขหลักประจำตัวหลักแรกและหลักสองเป็นเลขศูนย์ สี่ มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์และไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ต้องเป็นบุคคลที่ไม่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม หรือมาตราสามสิบเก้า แล้วลาออกก็จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบได้ หก ไม่เป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการต่างๆ หรือไม่เป็นสมาชิกกองทุนรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือหน่วยงานอื่นของรัฐที่มีลักษณะเดียวกันกับกองทุนบำเหน็จบำนาญชราภาพ เจ็ด หากเป็นผู้พิการให้ระบุลักษณะหรืออาการของผู้พิการโดยละเอียด ยกเว้นผู้พิการทางสติปัญญาและผู้พิการที่ไม่อาจรับรู้สิทธิที่พึงจะได้รับจากการเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบไม่สามารถสมัครหรือขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบได้ ไปดูทางเลือกและจ่ายเงินสมทบและผลประโยชน์ที่จะได้รับว่ามีอะไรบ้าง ปัจจุบันนี้ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบสามารถเลือกรูปแบบการจ่ายเงินสมทบได้สามแบบ ทางเลือกที่หนึ่งคือผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเจ็ดสิบบาท รัฐบาลจ่ายเงินสมทบอีกสามสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาท รับสิทธิผลประโยชน์คุ้มครองสามกรณีคือ หนึ่ง กรณีขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย สอง เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อทุพพลภาพ สาม ค่าทำศพ มีสามอย่าง แบบทางเลือกที่หนึ่งจะคุ้มครองสามอย่าง คือการขาดรายได้เมื่อเราเจ็บป่วย และการขาดรายได้เมื่อเราทุพพลภาพ และสาม คือค่าทำศพ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้างมาดูกันเนาะ เงินทดแทนการขาดรายได้เมื่อเราเจ็บป่วยแล้วต้องนอนโรงพยาบาล เพิ่มให้เป็นสามร้อยบาทจากเมื่อก่อนสองร้อยบาทต่อวัน รวมถึงได้เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีถ้าไม่ได้นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลคือเป็นผู้ป่วยนอก แต่มีใบรับรองแพทย์ที่สั่งให้หยุดงานตั้งแต่สามวันขึ้นไป จะได้รับเงินชดเชยวันละสองร้อยบาท หมายถึงถ้าเกิดเราเป็นผู้ป่วยนอกคือไม่ได้นอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตั้งแต่สามวันขึ้นไปแต่ต้องมีใบแพทย์รับรอง ก็จะได้เงินชดเชยวันละสองร้อยบาท ในกรณีผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในรวมกัน ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี และกรณีที่แพทย์สั่งให้หยุดงานไม่เกิน สาม วัน จะได้ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี ตรงนี้เรามาคิดดูเนาะ ครั้งละ ห้าสิบ บาทที่แพทย์สั่งให้หยุดงานไม่เกิน สาม วัน จะได้ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี นี่คือเราต้องอ่านโจทย์ให้ดีๆ เขาบอกมาอย่างนี้ จะได้ครั้งละ ห้าสิบ บาท ไม่เกิน สาม ครั้งต่อปี เขาเรียกเป็นครั้ง เขาไม่ได้เรียกเป็นวัน นี่คือทางเลือกที่หนึ่ง ไปกรณีที่สอง ไปดูสิทธิผลประโยชน์ที่เราจะได้รับกรณีที่สอง ในทางเลือกที่หนึ่ง กรณีที่สอง เงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีที่ทุพพลภาพ ยังให้สิทธิตามเดิม คือได้รับเงินทดแทน ห้าร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เป็นเวลานาน สิบห้า ปี โดยมีเงื่อนไข โดยมีเงื่อนไขนะ เราก็จะมาดูเงื่อนไขที่เขาให้มาว่าเป็นยังไง เงื่อนไขที่หนึ่ง จ่ายเงินสมทบครบ หก เดือนภายใน สิบ เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน กรณีที่สอง จ่ายเงินสมทบครบ สิบสอง เดือน ภายใน ยี่สิบ เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน กรณีที่สาม จ่ายเงินสมทบครบ ยี่สิบสี่ เดือน ภายใน สี่สิบ เดือน ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน แปดร้อย บาทต่อเดือน กรณีต่อไปกรณีสุดท้าย จ่ายเงินสมทบครบ สามสิบหก เดือน ภายใน หกสิบ เดือน หรือ ห้า ปี ก่อนเป็นผู้ทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน เขาก็จะมีแยกย่อยเยอะ แต่ละข้อที่เราต้องเรียนรู้และศึกษา บางคนก็คิดว่า เอ้า ก็เราจ่ายไปแล้ว แต่พอเราเป็นทำไมไม่ได้ เขาก็จะมาดูเงื่อนไขตรงนี้ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้เดือนเท่านี้ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขของมันที่ลึกเข้าไปอีกที่หลายๆคนยังไม่รู้ บางคนก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้ประกันตนมาตราสี่สิบแล้ว ก็จะได้เลย ไม่ใช่ เราต้องไปดูเงื่อนไขของเขาว่าเราจ่ายเงินสมทบไปกี่เดือนแล้วกี่ปีแล้ว เขาถึงจะให้ตามนั้น กรณีต่อไปกรณีที่สาม คือกรณีเสียชีวิต ระหว่างทุพพลภาพ จะได้รับเงินค่าทำศพ สองหมื่น บาท แต่ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนภายใน สิบสอง เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิต ยกเว้นกรณีที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่ง เดือนภายใน หก เดือน นี่คือการเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ ต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หนึ่ง เดือนภายใน หก เดือน ก่อนเดือนที่เสียชีวิต และได้เงินสงเคราะห์เพิ่มอีก สามพัน บาท เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกสิบ เดือน หกสิบ เดือนก็ ห้า ปี สรุปแล้วประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่ง คุ้มครองแค่ สาม กรณี คือกรณีการขาดรายได้เมื่อเจ็บป่วย และ สอง กรณีทุพพลภาพ และ สาม กรณีที่เสียชีวิต ส่วนการรักษาพยาบาลเราก็ใช้บัตรทองหรือบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรค อันนี้คือกรณีที่ทางเลือกที่หนึ่งแต่ถ้าใครที่ไม่คิดอะไรเนาะสำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆและต้องนอนโรงพยาบาลบ่อยๆถ้าเกิดเรานอนโรงพยาบาลอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ การขาดรายได้ตรงนี้วันละสามร้อยที่เขาให้เรามันก็น่าจะคุ้มเนาะ มันก็น่าจะคุ้มถ้าเกิดคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆแล้วมาเลือกประกันสังคมมาตราสี่สิบ ก็โอเคอยู่นะ สำหรับคนที่อายุเยอะแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยๆต้องนอนโรงพยาบาลต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆทางเลือกที่หนึ่งก็น่าที่จะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดใครนอนนานๆเป็นเดือนก็เขาให้เดือนหนึ่งใช่ไหมล่ะเกินสามสิบวันต่อปีสามสิบวันก็ เก้าพัน บาท นี่คือทางเลือกที่หนึ่งที่ผู้ประกันตนมาตราสี่สิบที่ควรจะได้คือสามกรณี สำหรับคนที่เลือกทางเลือกที่หนึ่งส่งเดือนเดือนละเจ็ดสิบบาท รัฐบาลสมทบอีกสามสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาท การส่งก็จะส่งก็ส่งกันง่ายๆไปส่งที่ประกันสังคม หักในบัญชีหรือตามร้านสะดวกซื้อหรือจ่ายล่วงหน้าเป็นปีก็ได้ ถ้าเกิดใครที่กลัวลืมกลัวอะไรก็ จ่ายเป็นปีไปเลยหรือให้เขาหักในธนาคารก็จะง่ายดีถ้าเกิดกลัวลืมเนาะแล้วก็เอาเงินเข้าไว้เลยให้เขาหักแต่ละเดือนละเดือนให้จำไว้เลยนะคะว่าประกันสังคมมาตราสี่สิบเขาไม่คุ้มครองการรักษาพยาบาล เขาจะให้เราใช้บัตรทองหรือบัตรสามสิบบาทรักษาทุกโรคแต่เขาจะคุ้มครองเราอย่างอื่น เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าประกันสังคมมาตราสี่สิบทางเลือกที่สองและทางเลือกที่สามต่อไปว่ามีผลประโยชน์ที่แตกต่างจากนี้อะไรบ้าง คลิปนี้พอแค่นี้เนาะเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามช่องตาทอมยายมาน้ำเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ